สวัสดีท่านผู้ชมคลิปนี้ทุกท่าน และนี่คือไฮไลท์ของคลิปนี้ เรายังอยู่ที่ออสเตรเลีย และสำหรับทุกท่านที่ผ่านเข้ามาชม พวกคุณนั้นช่างน่าทึ่งเป็นอย่างมาก ผมเนี่ยซึ้งจนแทบจะร้องไห้ แต่เอาจริงๆ คือตอนนี้ปวดตามากๆครับ เพราะว่านั่งตัดคลิปมานานละ มิกกี้เมาส์ที่เราเห็นกัน เงางามวิบวับอยู่ที่ The Grounds of Alexandria ไม่ใกล้ไม่ไกลอยู่ข้างๆซิดนันพาร์ค เอ้ยซิดนีย์พาร์ค ตอนผมมาเขามีโชว์อีเวนต์ดิสนีย์อยู่ แต่ถ้าทุกท่านจะตามผมมาแล้วไม่เจอ ก็แสดงว่าเขาเปลี่ยนอีเวนต์ไปแล้ว อาจจะเจ๋งกว่านี้ สวยกว่านี้ก็เป็นได้ แต่สำหรับที่ผมมาในวันนี้มันสุดยอดสำหรับผมมากๆแล้ว ดูสิครับดิสนีย์เต็มไปหมด ใครมันจะอดใจไหว แถมทำด้วยกระจกใสไมโครพลาสติกที่สะท้อนแสงแดดทิ่มตาคุณจนแทบจะบอด แต่ถึงกระนั้นเราก็ยังคงประทับใจกับเจ้า character ของการ์ตูนดิสนีย์ ผมรู้งานมันไม่ค่อยเนียบเท่าไหร่หรอก แต่สำหรับสายคลั่งดิสนีย์อย่างผมแล้ว ไม่มีเหตุผลที่จะไม่ตื่นเต้นเลยแม้แต่น้อย ดูสิครับ ของกระหนุงกระหนิงน่ารักเต็มไปหมด The Grounds of Alexandria เป็นโรงงานทำพายเก่าที่มีผนังอิฐและสวนออร์แกนิก ขายอาหารแบบเรียบง่ายและกาแฟสูตรพิเศษ ที่เอาจริงๆนะ ก็กาแฟธรรมดานั่นแหละครับ แต่ในส่วนของสวนออร์แกนิก หรือคุณจะเรียกมันว่าที่นั่งเล่น Greenhouse Effect ก็ตามแต่ มันช่างเรียบง่าย สวยงาม และฮิปสเตอร์ ถึงจะกลางแจ้งแต่ก็ไม่ได้ร้อนขนาดนั้น แต่ถ้าคุณจะปรับมุมมอง คิดว่ามันอยู่ที่ประเทศไทยดูบ้างแล้วก็ รับรองได้เลยว่าลูกค้าของคุณตายกันยกตี้แต่ถึงกระนั้นอนุสาวรีย์มิกกี้เมาส์ก็เอาคะแนนจากผมไปได้แล้ว หก คะแนน ดูสิครับวิวสวยๆจากมุมหนึ่งที่ไหนของออสเตรเลียก็ไม่รู้ เพราะตอนที่เดินทางมานั้นผมหลับ คนขับรถตู้เรียกลงมาจากรถก็นึกว่าถึงจุดหมายแล้ว คุณจะจอดตรงนี้แล้วให้ผมเดินลงไปที่หมู่บ้านด้านล่างนั้นจริงๆเหรอ คนขับรถบอกว่าไม่ใช่ครับ เพราะที่ต่อไปต้องนั่งรถต่อไปอีกสักพักหนึ่งมายังสวนสัตว์ Symbio wildlife park อยู่ห่างจากตัวเมืองซิดนั่นประมาณ หกสิบ กิโลเมตร แต่ก่อนที่คุณจะตกใจกับระยะทาง คุณตกใจกับราคาค่าตั๋วก่อนดีไหม เมื่อคุณจ่ายค่าเข้า เราก็จะได้แผนที่มา ซึ่งมันเป็นแบบว่าปริ้นแบบขาวดำครับ ดูพรีเมียมไหม ผมว่าไม่ ประทับใจเลยก็คือเหล่าฝูงนกแก้วที่มาต้อนรับคุณตรงจุดทางเข้า ที่มันช่างมากมายเสียเหลือเกิน โคอาล่าสัตว์ประจำชาติของออสเตรเลียคุณมาสวนสัตว์ออสเตรเลียนั้นเพื่ออะไรกัน ถ้าคุณอยากจะเจอหมีแพนด้า ทำไมคุณไม่ไปประเทศจีนน่ะ หมีโคอาล่าสิครับ และนี่ก็คือหมีโคอาล่า ไม่ใช่นะฮะ นั่นเจ้าหน้าที่ ดูความน่ารักของหมีโคอาล่าเหล่านี้สิครับ มันช่างกระตือรือร้นที่จะมีชีวิต ความสดใสของมันนั้นทำให้ผมนั้นเพลิดเพลิน วิวที่สวยงามถูกบดบังด้วยกำแพงไม้ นั่นไม่ใช่ปัญหาของหมีโคอาล่าที่จะมองวิว มันใช้ชีวิตกระฉับกระเฉงจนน่าทึ่งและพวกคุณก็คงเข้าใจแล้ว และรู้ว่าผมนั้นไม่ได้พูดความจริงจนเกินไป ทุกท่านคงไม่ได้คิดไปเองสินะว่า Symbio Wildlife Park จะมีแต่หมีแพนด้า สัตว์ประเภทอื่นชนิดอื่นๆก็มีมากมายครับ ถึงตอนนี้ทุกท่านจะรู้หรือเปล่าว่าผมพูดอะไรผิดไปไหม ใช่ครับ ผมต้องพูดว่าหมีโคอาล่า หมีแพนด้ามันมีที่ออสเตรเลียที่ไหน มันมีแต่จิงโจ้ ที่จริงแล้วมันอาจจะเป็นจิงโจ้หรือว่าวอลลาบี อันนี้ผมก็ไม่รู้ที่ผมกำลังจ้องมันอยู่ มันอาจจะเป็นจิงโจ้หรือไม่ก็วอลลาบี ผมจะรู้ได้ยังไง สปีชีส์มันห่างจากผมตั้งเยอะ มันก็เหมือนกับที่เรามองแกะนั่นแหละ เหมือนเหมือนกันไปหมด เมื่อเราซื้อตั๋วค่าเข้าสวนสัตว์ เขาจะแถมอาหารสัตว์มาให้เราด้วย คุณคงดีใจที่พวกสัตว์จะได้อิ่มอร่อยกับอาหารพรีเมียมที่ส่งจากมือถึงปากมัน แต่ว่าที่เจ้าหน้าที่ส่งมาให้เรานั้น มันคือหญ้า และหญ้ามัน everywhere พวกสัตว์มันคงคิดในใจแล้วหรือเปล่าครับว่าแค่กูก้มหน้าก็เจออาหารที่มึงป้อนแล้ว ทำไมกูจะต้องไปกินจากมือมึง แต่ถึงกระนั้นครับ ความเป็นสวนสัตว์เปิดก็ทำให้ผมร่าเริงอยู่ได้ ดูแต่ละกรงนกพวกนี้สิ มันไม่ได้สูงเอาซะเลย ที่พวกมันไม่กระโดดข้ามมาคงเพราะยังปราณีผมอยู่ เม่นครับ สัตว์ที่น่ารักมาก แต่แฝงไปด้วยความอันตราย ขนาดขนของมันนั่นแหลมพอๆกับหอยเม่น อันที่จริงผมก็ไม่รู้ว่าหอยเม่นหรือว่าเม่น ใครที่ยืมชื่อมาใช้ก่อนเป็นนัยยะว่าต้องเป็นสัตว์ที่มีหนามแหลม แต่ด้วยท่าทางการย่างเท้าของเจ้าเม่นนั้น มันทำให้ผมตกหลุมรักมันเข้าอย่างจัง มันช่างอุ้ยอ้ายและน่ารัก ผมล่ะมองมันได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงเลย และหนึ่งชั่วโมงผ่านไปแล้ว ผมจึงไปต่อครับ ทุกท่านคงได้ยินผมพูดถึงแกะกันไปนิดนึงแล้ว ตรงนี้ก็คือทำเนียบแกะ อันที่จริงก็มีแพะด้วย จุดนี้ที่ผมสามารถให้อาหารพรีเมียมกับมันได้อย่างไม่ขัดเขิน เพราะมันไม่ได้ยืนบนหญ้า Happy Time ที่ผมจะได้เห็นมันทานอาหารอย่างอร่อย เห็นหญ้าพวกนี้แล้ว ผมก็นึกถึงอาริกาโน่ที่บ้านผม ที่ผมชอบเอามายำ ส่วนฝั่งตรงข้ามนั้นก็คือไก่ และเจ้าพวกไก่นั้นผมคงต้องเมินใส่มัน เพราะว่ามันไม่กินหญ้า ดูอัลปาก้าด้านนอกกันดีกว่าครับ เจ้าพวกนี้ช่างน่ารัก เสียดายที่ผมนั้นมาช้าไป พวกมันคงอิ่มกับหญ้าที่พื้นกันแล้ว ดูนกออสเตรเลียกันต่อ มีหลากหลายพันธุ์มากมายครับ ผมนั้นไม่รู้ชื่อสายพันธุ์ของมันเท่าไหร่ แต่ว่าแต่ละกรงก็มีป้ายบอกไว้อย่างชัดเจน ได้ความรู้ทุกสายพันธุ์แน่นอน เสือดาวนั้นก็มีให้ชมกัน หรือว่าจะเป็นแพนด้าแดง ปิกมี่มาโมเสต และเหล่าผองเพื่อนมันอีกมากมายครับ ใช่ครับ เรามาถึงโซนลิงกันแล้วแน่ๆ ว่าแต่มันใช่ลิงหรือเปล่า ผมเริ่มไม่แน่ใจเมื่อเห็นอาหารเที่ยงของมันเป็นหนอน ดูมันสิ ปีนลงมาแล้ว ลิงมันไม่ได้กินกล้วยเหรอครับ ความทรงจำที่มีของผมมันแตกสลาย กล้วยไม่ใช่อาหารที่ถูกสุขลักษณะของลิง แต่เป็นหนอน อีกตัวเข้ามาแล้วครับ มีลูกติดมาซะด้วย ความสงสัยของผมที่เกิดขึ้นก็คือ ไอ้น้ำขาวๆข้างๆกล้วยเนี่ย มันคืออะไรฮะ ป้ายจระเข้ ผมจะพาทุกท่านเข้าไปในถ้ำสัตว์เลื้อยคลาน เพราะกิ้งก่าคือสัตว์ที่น่ารัก ส่วนเต่านั้นก็น่ารักมากๆเช่นกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกนายจะมาทำอะไรกันตรงนี้ไม่ได้นะ โอ้ท่าทีของมันดูมีจังหวะจะโคนมากๆ มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ผมคิดหรือว่าทุกท่านคิดก็ได้นะครับ เต่าพวกนั้นมันอาจจะแค่กำลังปลุกเพื่อนก็ได้จริงไหมล่ะครับ ส่วนเจ้าเต่าตัวนี้ก็ต่อคิวรอปลุกเพื่อน สายพันธุ์สัตว์เลื้อยคลานช่างน่าทึ่ง ผมจะปล่อยทุกท่านดื่มด่ำกับพวกมันสักพักให้หนำใจ พักสายตาจากสัตว์เลื้อยคลานมาดูเมียแคทกันบ้าง และเจ้าตัวนี้ก็คงเป็นจ่าฝูง แล้วเรากลับมาชมสัตว์เลื้อยคลานกันอีกสักตัวครับ ดูแล้วก็นึกถึงสัตว์ที่บ้านเราเหมือนกันฮะ ชมจนทั่วสวนสัตว์ Symbio Wildlife Park และความถูกใจของผมนั้นก็อยู่ที่ เจ็ด คะแนน ทานอะไรกันหรือยังครับท่านผู้ชม มาเดินทางกันต่อจาก Symbio Wildlife Park จุดชมวิวที่นักท่องเที่ยวอย่างเราๆต้องมาชมกันให้ได้ ชมอะไรกันนะเหรอ ถ้าคิดว่าประภาคารสีขาวนั้นคือไฮไลท์ คุณเข้าใจผิดครับ ผมกำลังพาทุกท่านไปชมไฮไลท์ของที่นี่ นั่นก็คือ <laughs> รูหินล่องกา ไม่ใช่นะฮะ รูหินฮะ รูหินเฉยๆฮะ รูหินที่มีน้ำพุ่ง หรือที่เขาเรียกกันว่า Kiama Blowhole และนี่แหละครับ ความพีคของจุดชมวิว Kiama Blowhole น้ำมันพุ่งออกมาได้ยังไง มันอาจจะเป็นเพราะคลื่นทะเลมากระทบหิน หรือเป็นเพราะความอัศจรรย์ของธรรมชาติ ผมรู้แค่ว่ามันนั้นน่าทึ่ง ทุกท่านคงจะสงสัยว่า ผมจะไม่บอกวิธีการเดินทางมายังจุดชมวิวแห่งนี้ซะหน่อยเหรอ ผมขอสารภาพเลยครับว่าผมหลับมาตลอดทาง แต่จะให้แนะนำ ผมขอแนะนำให้ทุกท่านเช่ารถตู้มากันจะสะดวกกว่ามากครับ เพราะมันไกลจากตัวเมืองตั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ไม่ว่าคุณจะนั่งรถไฟจากเซ็นทรัลด้วย South Coast Line ก็ต้องใช้เวลาราวๆ สองชั่วโมงครึ่ง และคงไม่ได้แวะข้างทางที่ไหน แต่ไม่ว่าคุณจะเดินทางมาด้วยวิธีไหนๆนั้น ที่นี่มันก็ช่างสวยงาม มันคุ้มค่าที่จะเสียเวลาเดินทางมาครับ ส่วนคะแนนนั้นน่ะเหรอ เอาไปเลยครับ หก คะแนน ขากลับผมหลับมาตลอดทางเช่นเคย ตื่นมาก็ถึงเมืองแต่ยังไม่ค่ำมาก เลยขอออกเรือมาเที่ยวกันอีกสักที่ ผมนั้นกำลังไปที่ Watson Bay แต่ในขณะที่ผมเดินทางก็ได้เห็นวิวสวยๆของเมืองซิดนั่นไปด้วย ผมกำลังหมายถึงเมืองซิดนีย์ มันสวยงามและน่าอยู่อาศัยเป็นอย่างมาก สนใจอยากมาอยู่กันหรือยังฮะ เราถึงที่ท่า Watson Bay แล้ว ผมจะขอฝากภาพสวยๆของผาที่ Watson Bay และขอขอบคุณทุกท่านที่ทนดูคลิปนี้มาได้จนจบ จิตใจของพวกคุณนั้นมันล้ำค่า และสวยงามดุจมณี ส่วนถ้าคุณจะเพลิดเพลินกับการเดินทางครั้งนี้ กดไลค์หรือกด Subscribe ให้ผมสักนิด หรืออยากจะเลี้ยงน้ำอัดลมให้ผมสักแก้วก็ได้ทาง Super Thanks ผมก็จะมีกำลังใจมากๆ และสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ